ดูสิคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ ดูสิคะ โอ้พระอภัยมณีค่ะ เห็นไหมคะ มาเมืองพิจิตร ไม่ได้มาเห็นก็มาไม่ถึงค่ะ นี่แหละ พระอภัยมณีค่ะ นู่น นางผีเสื้อสมุทรอยู่ด้านนู้นค่ะ โอ้โหกว้าง สวยงามมากค่ะ ดูสิคะ โอ้โห จระเข้ค่ะ ชาละวันนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ตอนนี้ค่ะ โอ้ยดูดีมากนะคะ โอ้ยสวยงามมาก ดูสิคะ งามมาก เลย สวยงามมากค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะนางผีเสื้อสมุทร ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ